คุณลักษณะของครูที่ดี หมายถึง ลักษณะภายในและภายนอกที่สังคมคาดหวังให้ครูมี ทั้งความรู้ ความสามารถ บุคลิกภาพ และคุณธรรม เพื่อเป็นทั้งผู้ถ่ายทอดความรู้และผู้หล่อหลอมคนให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม หัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้คือ ครูที่ดีตามทัศนะของบุคคลทั่ว วัตถุประสงค์คือ สามารถอธิบายคุณลักษณะของครูที่ดีตามทัศนะของบุคคลทั่วไปได้
คุณลักษณะของครูที่ดีตามทัศนะของบุคคลทั่วไป หนึ่ง มีลักษณะท่าทางดี การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย มีบุคลิกสง่า เหมาะสมกับวิชาชีพครู เป็นที่น่าเคารพของศิษย์ ตัวอย่าง ครูแต่งชุดสุภาพไม่สั้นจนเกินไป พูดจาฉะฉาน มั่นใจ ถ้าครูไม่มีลักษณะท่าทางที่ดี อาจทำให้นักเรียนไม่รู้สึกศรัทธา ขาดความน่าเชื่อถือ สอง มีความประพฤติดี ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในโรงเรียนและสังคม ไม่ทำผิดศีลธรรม ตัวอย่าง ครูไม่เล่นการพนัน ไม่ดื่มสุราในที่สาธารณะ ถ้าครูมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม นักเรียนอาจเกิดการเลียนแบบพฤติกรรมผิดๆได้ สาม มีอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มีน้ำใจ เข้าหาศิษย์ง่าย ตัวอย่าง ครูทักทายนักเรียนด้วยรอยยิ้ม พูดจาไพเราะ ถ้าครูไม่เป็นมิตร เด็กอาจไม่กล้าสอบถาม หรือไม่กล้าเข้าใกล้ ทำให้การเรียนไม่ราบรื่น สี่ มีอารมณ์ดี ควบคุมอารมณ์ได้ ไม่โกรธง่าย ไม่ใช้ความรุนแรง ตัวอย่าง ครูถูกนักเรียนทำผิด แต่ใช้วิธีการอธิบายด้วยเหตุผลแทนการดุหรือการด่า ถ้าครูขี้โมโห เด็กจะหวาดกลัว ไม่อยากมาโรงเรียน ห้า มีความยุติธรรม ไม่ลำเอียง รักศิษย์ทุกคนเท่ากัน ให้โอกาสอย่างเท่าเทียม ตัวอย่าง ครูให้คะแนนจากความสามารถจริงๆ ไม่เลือกที่รัก มักที่ชัง ถ้าครูไม่ยุติธรรม จะเกิดความแตกแยก ความรู้สึกไม่เป็นธรรมในห้องเรียน หก เข้ากับคนได้ทุกชนชั้น ไม่แบ่งแยกฐานะ เพศ ศาสนา ปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพ ตัวอย่าง ครูเอาใจใส่นักเรียนที่มีฐานะยากจน เท่ากับเด็กที่มีฐานะดี ถ้าขาดคุณสมบัติข้อนี้จะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำและการกีดกัน เจ็ด เอาใจใส่ดูแลทุกสุขของศิษย์ สนใจความเป็นอยู่ทั้งการเรียนและชีวิตส่วนตัวของศิษย์ ตัวอย่าง ครูสังเกตเห็นนักเรียนซึมเศร้า จึงเข้าไปพูดคุยเพื่อให้กำลังใจ ถ้าครูไม่สนใจ เด็กอาจรู้สึกถูกทอดทิ้ง ขาดที่พึ่งทางจิตใจ แปด พัฒนาตนเองอยู่เสมอ หาความรู้ใหม่ๆ ปรับตัวตามยุคสมัย ตัวอย่าง ครูเข้ารับการอบรมการใช้สื่อดิจิทัลเพื่อสอนออนไลน์ ถ้าครูไม่พัฒนา ตกยุค ไม่ทันเทคโนโลยี เด็กจะไม่ได้เรียนรู้ที่เหมาะสมกับโลกปัจจุบัน เก้า มีความสามารถในการทำงาน ทำงานตรงตามหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายอย่างดี ตัวอย่าง ครูทำแผนการสอนชัดเจน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างราบรื่น ถ้าครูไม่มีความสามารถ เด็กจะไม่ได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สิบ มีความเป็นผู้นำ กล้าตัดสินใจ แก้ปัญหา เป็นที่ยึดเหนี่ยวให้ศิษย์และเพื่อนร่วมงาน ตัวอย่าง ครูเป็นหัวหน้ากิจกรรมโรงเรียน นำทีมทำงานอย่างมีระบบ ถ้าไม่มีความเป็นผู้นำ โรงเรียนอาจขาดความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพ สิบเอ็ด มีความรู้อย่างกว้างขวาง รู้ลึกในวิชาที่สอน และรอบรู้เรื่องอื่น ๆ เพื่อนำมาเชื่อมโยง ตัวอย่าง ครูคณิตศาสตร์สามารถยกตัวอย่างจากวิทยาศาสตร์และชีวิตจริงได้ ถ้าครูไม่มีความรู้กว้างขวาง เด็กจะเรียนแบบแคบ ขาดการเชื่อมโยงกับโลกจริง สิบสอง มีความสามารถในการสอน ถ่ายทอดความรู้ให้เข้าใจง่าย จัดกิจกรรมหลากหลาย ตัวอย่าง ครูใช้เกมและสื่อดิจิทัลมาช่วยในการสอน ถ้าขาดความสามารถเด็กจะเบื่อไม่เข้าใจบทเรียน สิบสาม มีอนามัยดี ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ตัวอย่าง ครูออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ขาดสอน เพราะป่วยบ่อย ถ้าครูสุขภาพไม่ดีจะลางานบ่อย ส่งผลต่อความต่อเนื่องของการเรียน สิบสี่ เป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจ ไม่เสแสร้ง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตัวอย่าง ครูกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาโรงเรียน ถ้าครูไม่กล้าเป็นตัวเอง อาจทำให้ขาดความน่าเชื่อถือ และไม่กล้าแก้ปัญหาอย่างแท้จริง สิบห้า มีจริยธรรมสูง ยึดมั่นในคุณธรรม ความซื่อสัตย์ ไม่เอารัดเอาเปรียบ ตัวอย่าง ครูไม่รับสินบนจากผู้ปกครอง ถ้าขาดจริยธรรม จะเกิดบ่อนทำลายศรัทธาต่อวิชาชีพครู สิบหก เข้มแข็งอดทน ทนต่อความกดดัน ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ตัวอย่าง ครูทนสอนในพื้นที่ที่ห่างไกล แม้มีอุปสรรคน้อยใหญ่ ถ้าไม่อดทน ท้อแท้ ลาออกบ่อย ทำให้การเรียนขาดความต่อเนื่อง สิบเจ็ด คล่องแคล่วว่องไว ทำงานรวดเร็ว ไม่เฉื่อยช้า สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ตัวอย่าง ครูแก้ปัญหาเครื่องโปรเจกต์เสียกลางคาบได้อย่างทันที ถ้าครูทำงานช้าอาจเสียเวลาเรียน ทำให้เด็กเบื่อหน่าย สิบแปด ยืดหยุ่นผ่อนปรน รู้จักปรับตัว ไม่ยึดกฎกติกาจนเกินไป เข้าใจสถานการณ์ ตัวอย่าง ครูผ่อนผันให้นักเรียนส่งงานช้าด้วยเหตุผลที่สมควร เช่น นักเรียนป่วย ถ้าครูเข้มงวดจนเกินไป เด็กจะเครียดและขาดความสุขในการเรียน สิบเก้า สติปัญญาดี รอบรู้ แก้ไขปัญหาได้ มีเหตุผลในการตัดสินใจ ตัวอย่าง ครูสามารถตอบคำถามยากๆของนักเรียนได้อย่างมีเหตุผล ถ้าครูไม่มีสติปัญญาดี อาจแก้ปัญหาไม่ถูก เด็กจะขาดความเชื่อมั่น ยี่สิบ มีวิจารณญาณ รู้จักคิดวิเคราะห์ แยกแยะถูกผิด ตัดสินใจบนหลักเหตุผล ตัวอย่าง ครูฟังนักเรียนทั้งสองฝ่ายก่อนตัดสินว่าใครผิด ถ้าขาดวิจารณญาณ อาจตัดสินผิดพลาด ทำให้เกิดความอยุติธรรม หรือความไม่ยุติธรรมนั่นเอง ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ